กรองน้ำกิฟฟรีนอัลคาไลน์คอมแพคเครื่องกรองน้ำที่ผลิตน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์รุ่นใหม่ล่าสุดจากกิฟฟรีนด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยหรูหรากระทัดรัดเหมาะสำหรับการใช้งานทุกขนาดของห้องครัวคุณเป็นเครื่องกรองน้ำที่เพิ่มความเป็นด่างให้กับน้ำดื่มเพื่อสุขภาพช่วยปกป้องคุณและคนที่คุณรักจากสภาวะความเป็นกรดในร่างกายอันเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดกลุ่มโรค NCD หรือโรคแห่งความเสื่อมที่เราสร้างเองเช่นมะเร็งหัวใจเบ้าหวานความดันโลหิตด้วยกระบวนการกรองพิเศษถึง10ขั้นตอนที่จะทำให้คุณได้น้ำสะอาดมีแร่ธาตุมีความเป็นด่างและเป็นน้ำผ่านสนามแม่เหล็กมีกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กเพื่อสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกายเริ่มดูแลสุขภาพได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนอัลคาไลน์คอมเพล